สวัสดีครับ ผมเชิญจาก cat and cher Design ครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่ เจ็ด แล้วนะวิดีโอนี้เราก็จะย้อนกลับไปพื้นฐานนิดนึง เออวิดีโอนี้ก็จะสอนเรื่องการใช้งาน layer แล้วก็ใช้งานเรื่องฟอนต์นั่นเอง อ่าเราไปดูที่ layer ก่อนเลยดีกว่านะเข้าโปรแกรมกันเลย สมมุติเราเปิดโปรแกรมมานะครับ แล้วเราก็สร้างหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปดูที่ตัวนี้ครับ มันเขียนว่า layer ถ้าใครหาตัวนี้ไม่เจอเนี่ยให้ไปที่ Windows ครับ แล้วเลือกคำว่า Layer มันก็จะขึ้นตัวนี้มานั่นเอง Layer ถ้าเราสร้างยังไม่ได้สร้างอะไรมันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า Layer หนึ่ง แล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่เมื่อเราสร้างครับสร้างมันขึ้นมา สมมติผมสร้างวงกลมขึ้นมาปั๊บจะเห็นว่าถ้าเราคลิกไปตรงลูกศรเนี่ย มันจะมีวงกลมออกมาอีกหนึ่งอัน อ่า ก็คืออยู่ใต้ layer หนึ่งนั่นเอง แล้วเราสร้างอีกล่ะ สร้างเป็นสี่เหลี่ยม อ่า และเปลี่ยนสีมันเป็นสีเขียวนิดนึง โอเค ก็จะเห็นว่าวงกลมเนี่ยโดนทับด้วยสี่เหลี่ยม ก็คือมันถูกสี่เหลี่ยมทับ เพราะว่า layer สี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่ข้างบนสีข้างบนวงกลมนั่นเอง ก็คือถ้าสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันถูกทับไปอีก อ่ะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดง เห็นว่ามันก็ทับลงมาเรื่อยๆ ถ้าเราสลับ layer ดูนะ ถ้าเราลองสลับ อ่ะ ถ้าเราคลิกลงไปที่สีดำ วงกลมสีดำนั้นแล้ววางไว้บนสุด ปั๊บ จะเห็นว่าไอ้ทั้ง ไอ้ทั้งหกเหลี่ยมสีแดง แล้วก็สี่เหลี่ยมสีเขียวเนี่ย มันโดนทับลงไป เพราะว่ามัน layer สีดำมันอยู่บนสุด มันจะทับกันไปเรื่อยๆ อันล่างสุดก็คือโดนทับไว้ต่ำที่สุด อันบนสุดก็คืออยู่บนสุดนั่นเอง อ่ะ มันจะได้ มันเข้าใจง่ายดีนะ ก็ถ้าเอานี้ไว้สี เอาสีแดงมาข้างบนปั๊บ มันก็จะขึ้นมา อ่ะ แล้วก็สีดำก็จะโดนทับ แล้วก็สีเขียวอยู่ล่างสุด ก็จะประมาณนี้นี่เองในการใช้งาน layer และถ้าเราต้องการที่จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาเนี่ยทำยังไง ก็ไปที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอง แล้วเราก็คลิกลงไปปุ๊บ มันก็จะเกิด layer ใหม่ขึ้นมา แล้วคราวนี้เราต้องการที่จะกรุ๊ปมันไว้เนี่ย กรุ๊ปยังไง ก็คือการลากรวมครับ ลากรวมทุกอันและกด Ctrl G เห็นปะไอ้ทั้งสาม layer เนี่ยมันจะรวมมาอยู่ใน layer เดียว อ่า มันคือมันมี layer ใหญ่ก็ layer ย่อยลงมาอีกอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ อ่า เพื่อให้ใช้งานง่าย สมมุติถ้าเราสร้างเยอะเนี่ยมันจะงงนะ เราก็ต้องแบ่ง layer ไว้ เพื่อให้ไม่เกิดการงง โอเค ก็การใช้งาน layer ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็ประมาณนี้นี่เอง สร้างทับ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 จัดเรียงจัดเรียงจัดเรียง ให้มัน ให้มันใช้งานได้ง่าย อ่า โอเค คราวนี้เราไปดูที่ตัวนี้ ตัว tattoo อ่ะตัวตัวหนังสือนั่นเองถ้าเป็นแบบถ้าเป็นเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วนะมันคือการพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปอย่างง่ายเลยเป็นตัวหนังสือแบบธรรมดาแบบแนวนอน ก็ปกติ แล้วก็การเปลี่ยนตัวหนังสือก็ไปที่ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนตัวหนังสือได้เลย ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการอยากจะเปลี่ยนมา อ่า คราวนี้เราไปดูอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็น area อ่าคือการใช้งานนี้ครับสมมุติผมสร้าง หกเหลี่ยมขึ้นมาสร้างหกเหลี่ยมขึ้นมาแล้วใช้งานตัวนี้คลิกลงคลิกลงไปตรงเส้นนะครับตรงเส้นถ้าคลิกไม่โดนเส้นเนี่ยมันจะขึ้นแบบผมเมื่อกี้นี้อ่าต้องคลิกไปตรงเส้นปุ๊บมันก็คือการสร้างตัวหนังสือให้อยู่ในกรอบนั่นเองอ่า cat and cher design อ่ะ ก็จะอยู่ในกรอบนั่นเองและการที่จะปรับให้ตัวหนังสือเนี่ยอยู่ตรงกลางก็แค่คลิกตรงนี้ครับ อ่ะแค่นี้เอง ก็ปรับให้อยู่ด้านขวาปุ๊บก็อยู่ตรงนี้ด้านซ้ายอยู่ตรงนี้ตรงกลางก็อยู่ตรงนี้โอเค เครื่องมือนี้ก็ทำงานอย่างนี้แต่เครื่องมือตัวนี้ต่อมานี่แหละที่เราจะใช้บ่อยมากนั่นก็คือสมมุติเราสร้างเส้นผ่านนะครับสร้างเส้นโดยใช้ปากกา สร้างเส้นโดยใช้ปากกาโอเคและคราวนี้เราไปที่เครื่องมือตัวหนังสือตัวนี้เนี่ย เราก็คลิกลงไปหนึ่งทีปุ๊บ มันก็ จะเป็นการสร้างตัวหนังสือ ให้โค้งไปตามเส้นเลยปะเป็นการสร้างตัวหนังสือให้โค้งไปตามเส้นสมมุติถ้าตัวอักษรมันใหญ่ไปก็ย่อมันนิดนึงครับเหลือหนึ่งร้อย อ่ะมันก็เล็กอยู่แค่นี้ ก็คราวนี้เราไปดูที่ตรงนี้ครับตรงเนี้ยมันจะมีขีดขึ้นมาสองอันเลยเห็นปะ โทษนะครับผมเป็นหวัด มีขีดขึ้นมาสองอันถ้าเราใครจิ้มไปตรงขีดมันจะ สามารถขยับอย่างนี้ได้อ่ะเลื่อนตัวหนังสือได้ อ่ะและคราวนี้พอขีดมันหายไปเนี่ยเราต้องขยับมันนิดนึงครับ ปุ๊บมันขีดมันจะขึ้นมาคราวนี้เราขยับดี อ่าขยับอย่างนี้นี่เองในการใช้งานขีดมัน โอเคก็ไม่ยากเนอะไม่ยาก และถ้าเราต้องการที่จะกลับหัวตัวหนังสือจะทำยังไงเจนขีดตรงกลางตัวหนังสือนะครับมันจะขึ้นเครื่องเครื่องลูกศรเล็กๆขึ้นมาแล้วก็กดแล้วก็ปุ๊บ สลับด้านมัน ก็แค่นี้เองในการใช้งาน อ่าและอันเนี้ยมันสามารถใช้งานอย่างนี้ด้วยสมมติเราสร้างวงกลมนะครับสร้างวงกลมขึ้นมา แล้วไปที่เครื่องมือตัวนี้แหละคลิกเครื่องมือตัวนี้แหละ แล้วเราก็พิมพ์ลงไป คลิกเข้ามาตรงเส้นนะครับแล้วก็พิมพ์ลงไป cat and cher design เราพิมพ์ลงไปที่ love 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 มันก็จะเป็นแบบตามวงกลมเลยเห็นไหมเออ พิมพ์ไปแบบตามวงกลมเลย ก็แค่นี้เอง เห็นปะมันก็จะสร้างตัวหนังสือรอบวงกลมขึ้นมาเลย ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะมันทำอย่างนี้ได้ ถ้าต้องการสี่เหลี่ยมก็สามารถทำได้เหมือนกัน เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใช้ตัวเมื่อกี้เป็น อันนี้ก็แค่พิมพ์หนังสือตามแนวตั้งนั่นเอง อ่า พิมพ์ตัวหนังสือตามแนวตั้ง อีกอันนึงก็พิมพ์ตัวหนังสือแนวตั้งโดยที่อยู่ในกรอบนั่นเอง คลิกลงไปที่เส้น ก็เป็นการสร้างตัวหนังสือแนวตั้งให้อยู่ในกรอบ อ่ะ แล้วคราวนี้ก็ไปดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการสร้างตัวหนังสือแนวตั้งบนเส้นผ่านนั่นเอง บนเส้น ถ้าคลิกไปก็สร้างเป็นแนวตั้งลงมาเลย ก็แค่นี้เอง ได้อันนึงก็เป็นการขยับตัวหนังสือ ถ้าเราคลิกลงไปเนี่ย แล้วไปที่ตัวนี้เนี่ย แล้วคลิกลงไปที่ตัวหนังสือเนี่ย จะเห็นว่ามันสามารถขยับตัวหนังสือได้ อ่า ขยับให้ใหญ่ขึ้น ขยายมันก็ได้ ดึงมันก็ได้ อ่ะ ก็ประมาณนี้เอง ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ลองไปเล่นกันดู เพราะการเล่นพวกเครื่องมือต่างๆ พวกนี้มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้น ก็ไม่มีอะไรนะ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สั้นๆนิดเดียว ก็เจอกันวิดีโอหน้าครับ วิดีโอหน้าจะมาสอนอะไรก็โปรดติดตามกัน เจอกันวิดีโอหน้า วิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย